แล้วผมก็แบบ ก็การสวัสดีคุณผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft เราไงว่าในด้าน เอ้ยไม่ใช่ หลอนหมดแล้ว เดี๋ยวนะ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปด อี บี สี่ อืมแป๊บหนึ่ง ขอกินก่อน เออ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เอ่อขยายอาณาเขตฟาร์มหิวข้าวกันดีกว่านะครับผมฟาร์มใหม่เนาะฟาร์มหิวข้าว วิดีโอต้อง ขอบคุณ อันมหาศาลด้วยนะครับผม ไม่รู้มาจากไหนกันนะครับผม มันก็จะกลายเป็นเพลงเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่โอ้โห หลอนหมดแล้วเนี่ย
โล แกลาโลโบโบแล้วก็เดี๋ยวพวกนี้พวกเห็นตัวไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้คุยไอ้เอากระซ้าเราปัดตัวเอาเรื่องนะ
อุ้ยอะไรนี่ อ๋อ
อย่างแม่
ว้าวโล่งจ้ะ
ซึ่งซึ่งแรงเรื่องดาวให้มันเลยเดียว
เขาวันดาวสองหมื่นห้า
อ้าว อ๋อมีมีมี ผมว่าเรามีกระจกกันอยู่นะ อ่านี่ <laughs> มีอยู่สาม โอ้แย่เลย มีแค่นี้ ขุดเพิ่มสักนิด เออสิบสิบสิบหกพอ โอเค ระหว่างรอกระจกเดี๋ยว เอาดินมาวางก่อนดีกว่า ขุดดินเอ้ยไม่ใช่ขุดหิน แล้วดินมาวางเออ สมอง ไปหมดแล้ว สติยังสติไปหมดแล้วสตางค์ยังอยู่นะครับ อืม อะไรเนี่ย หลอนนะเนี่ย อันนี้คือเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม นี่กันมันต้องอุด ข้างใต้นี่ก่อน โอเค หนึ่งสองสามสี่วางน้ำตรงนี้ นี่เราจะทำเป็นบริเวณแสงแดดเนาะ เพราะว่ามันจะได้ ส่อง ให้มันโตไวขึ้นนะครับผม เพราะว่าพืชส่วนใหญ่มันต้องการแสง ถูกไหม เอาหลักเกณฑ์อะไรมาครับเนี่ย เป็นบล็อกนี้แล้วกันนะ แล้วก็นี้ โอเค ทีเนี้ย ทำไงกับนี่ดี นั่นนะผมขอลองวางน้ำก่อน โอเค น่าจะได้อยู่นะครับผม เอาเรือขึ้นไปจอดข้างบนนะเนาะ ไป เออ แล้วมันขึ้นยังไง มันไม่มีบันได ผมก็ฉลาดเนาะ มันต้องมีบันไดคอยช่วย โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออแล้วเรือมันจะขึ้นยังไงวะ เนี่ยเดี๋ยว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  อันนี้ออกแนวไร้สาระแล้ว เออเรือขึ้นไง อ๋อ คือเดี๋ยวนะผมว่าเราก็เคยทำกันอยู่นะในซีรีส์ เอ่อในมือถืออะ ผมว่าเราก็เคยทำนะ รู้สึกเหมือนเราต้องใช้สแลบมั้งรู้สึก แต่ถ้าใช้สแลบมันจะวางยังไง อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมขอลองมาดูนะ โอ้เวและน้ำแข็ง เออมันโดนแดดนี่หว่า ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาผมว่า โอ้ยเดี๋ยว อืมไม่น่ามีปัญหา อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลอง work to down ดูนะครับผม ก็เหมือนในข้อสอบแบบเวลาใครเดามันก็ อะไรของผมไม่รู้ เดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับผมอย่าไปยุ่งเลย อ่ะ ก็คือให้มันขึ้นมาตรงนี้ และมันขึ้นยังไง คุณเรือ come on โอ้โหโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึง โอ้โหแม่มาพอดี เหมือนรู้อะ
รบกวน
ตำรวจมาแล้ว ตำรวจ ใครวะ ขึ้นไม่ได้ ยังเริ่ม อย่าอย่าเพิ่งไปหาทำเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะออกโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งนะครับผมออกแบบอะนะ โอ้มืดแล้วไม่ต้องกลัวครับมืดแล้วอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์รบเกือบพร้อมแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบทุบทุบไป แล้วก็เอ่อมันต้องวางโครงตรงนี้ ตรงนี้
มีความ
ก็ตรงนี้เนาะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งมาไว้อย่างนี้ โอเค เนี่ยตรงนี้แหละ คือมันจะชนบันไดนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่าเราต้องยอมเสียสละพื้นที่นิดนึงนะ อืม น่าจะต้องลดทุยยอมเสียสละพื้นที่สักนิด ก็คือตรงนี้ออกนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่ง แล้วก็ลงพอดี ชึบ อึบ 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 ชึบ อึบ เออ อะไรเขาเนี่ย ชึบชึบ เออ สองบล็อก แล้วก็เอาดินนะครับ มาโปะไว้ อันนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ย เอา เอาอันนี้ออกคือโลกโลกเกินไป เหลือไว้นิดนึงนะ ตึ๊บตึ๊บ อึบอึบ โอเค ได้อยู่ ก็วางแบบนี้ นี่เรานี่ ดี ไอ วาย หรือเปล่าครับเนี่ย เออ โคตร ดี ไอ วาย เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปไฟก่อน แล้วก็ มันต้องวางกระจกเนาะ ซึ่งผมว่าเราวางเป็นกระจกแผ่นดีกว่านะครับ มันจะได้ดู มันไม่เหลี่ยม อืม ไม่มีใครโกงด้วย อะไรวะ ไม่เต็มแล้วเนี่ยผมเนี่ย แล้วก็เหลือสามช่องไว้ โอเค ไม่เข้ากับบรรยากาศ โอเค แล้วก็ครับประตูรั้ว ประตูรั้วครับ ยังไงแล้วอ่ะ เออ มีไหมวะ ไม่ใช่ อ๋อ โอเค ใช่ โอ้โห ไม่พอ มันลำบากจริงๆนะครับเนี่ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอ้ย หนึ่งสองสาม โอเค ครบ เคลียร์ จึ๊บ โอเค แล้วก็วาง โอเค สวย ส่วนขอบขอบไม่ต้องแต่งอะไรเนาะ ขอบขอบ ส่วนพื้นตรงนี้ก็วางทับไปเลยแล้วกัน ส่วนทางขึ้นก็ เดี๋ยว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 ค่อยอันนั้นดีกว่า ไม่ ไม่ค่อยจะทำเลยดีกว่า เอาเป็นได้เลยเนาะ จึ๊บจึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ได้แล้ว เออ ได้แล้ว มัน มันต้องได้แล้วแหละ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟาร์มข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรบมือ โอ้ย ย่าเจ็บมือ มันจะตบทำไมนะครับผม โอเค คลิปนี้เราก็ไว้ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าทำอะไรดีวะ อืม อี พี หน้านะครับ แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตลองเดินดูดูก่อน เดินดูดูยังไงวะ เดินดูก่อน อี พี หน้าผมว่าเดี๋ยวเรามา เรามาขยายพื้นที่กันหน่อยดีกว่านะครับผม เพื่อเตรียมทำฟาร์มสัตว์นะครับ อืม คือฟาร์มสัตว์มันก็สำคัญเนาะ เกมนี้ฟาร์มสัตว์สำคัญสุดครับ มันเอาไว้ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ เอาไว้ทำเป็นอาหารด้วยนะครับผม โอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วน อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาเริ่มสำหรับ เออ เริ่มเคลียร์พื้นที่เพื่อทำฟาร์มสัตว์กันนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม ไปแล้ว ไม่รู้ลงวันไหนนะ Minecraft เนี่ย เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ลง ลงแบบอื่น เออ ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจ ถ้าลงก็ เดี๋ยวก็เห็นนี่ไง ไปแล้ว ไปแล้ว